สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผมด้วย วันนี้อยู่กับผมเองโจนโรเบิร์ต วันนี้เรามาจะถ่ายคลิปกันว่า ถ้าเราฆ่าโทโนแบร์หรือไอ้ตัวหมีดำที่อยู่ในท่อ เราจะได้อะไรมั่ง ท่านผู้ชมก็อยากรู้ใช่ไหม สำหรับผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ย ผู้เล่นกลางๆเงี้ย หรือว่าผู้เล่นแบบผมที่ไม่เคยฆ่าเจ้าโทโนแบร์เลย ซึ่งตอนแรกผมก็ฆ่ามันไปแล้วตอนแรกนะครับผม จริงๆก็ฆ่าไปแล้วครั้งหนึ่งสองสามครั้ง หลายครั้งอยู่ นี่ดูผมได้ของใหม่มาด้วยเว้ย เจ้าสิ่งนั้นก็คืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชม นี่เลยมดไดมอนด์ นี่ดูความสามารถกันเอาเอง กูไม่อ่าน แล้วผมก็ได้อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้อัดตอนที่มันได้มา นั่นก็คือเจ้าโปรตอนบีนั่นเอง กว่าจะเก็บได้นี่เก็บมันโคตรยากเลย มึงรู้ไหมเนี่ย โอเค อย่าบุ่มบาม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกูเกลียดเพื่อนกู ดู มันได้มิติกจากการสุ่มรอยัลแค่สองครั้ง กูจะฆ่ามันอยู่แล้วเนี่ย หุย เห็นแล้วก็น่าหมั่นไส้ อ่ะ เราไปฆ่ามันกันเลย ถ้าถามวิธีฆ่ามันเหรอ ง่ายๆ คุณต้องมีวิเชตบีอย่างน้อยเลเวล 9 นะครับ แล้วก็มีตัวผึ้งอะไรก็ได้ อย่างเช่นผึ้งโกรธอย่างเงี้ยสามตัว ต้องหลักสามตัวนะครับ ไม่ก็ไลออนบี ไลออนบีก็ได้ กี่ตัวก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ผมมีไลออนบีกิฟเต็ดสองตัว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง แล้วก็ผึ้งโกรธแบบกิฟเต็ดอีกหนึ่ง แล้วก็ปกติอีกสอง ใช่เปล่าวะ ไม่รู้ แล้วก็วิธีนะ ไปอย่างงี้ก่อนเลย ลงมาจากท่อปุ๊บ รอแป๊บหนึ่ง มันเกิดยังวะ ขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้